สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะวันนี้มากินเมนูน้ำตกหมูนะคะ ผักก็จะมีอันนี้จะเป็นโหระพานะคะ แล้วก็ ถั่วฝักยาวค่ะ แล้วก็กะหล่ำนะคะ แล้วก็มีข้าวเหนียวหนึ่งห่อค่ะ เดี๋ยวมากินกันเลยค่ะ เมนูวันนี้นะคะ หมดงบประมาณไปที่ สามสิบห้าบาทค่ะ ช่วงนี้ก็จะ รู้สึกจะได้เพิ่มเยอะ จริงๆก็คืออ่าราคานี้นะคะ ก็คือเราจะมีเงินออฟฟิศช่วยนะคะ เงินออฟฟิศช่วย สี่สิบ บาท ตัวนี้ก็คือเจ้านายเขาจะจ่ายให้ทุกวันวันละ สี่สิบ บาท เราก็เพิ่มเงินของเราไป เรากินเมนูอะไรเราก็เพิ่มไป เอ่อเราไม่ได้โกหกนะคะว่าแบบ จ่ายน้อยเมนูถูกหรืออะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็คือเราก็จ่ายไปที่ สามสิบห้า บาท ก็มีเพิ่มอันนี้อ่า มีตัวนี้อันนี้มันหกสิบห้านะคะ แล้วก็มีข้าวเหนียวอีกสิบบาท อืม เราก็เพิ่มเงินส่วนต่างไปอีก สามสิบห้า บาท มาค่ะ มากิน หมูน้ำตกด้วยกันค่ะ มีใครชอบไหมคะ แต่ร้านเนี้ย เราชอบนะ เขาให้เยอะดีค่ะ คือกินนี่อิ่มเลยอะ ขออนุญาตซด มาค่ะ มากินข้าวเที่ยงด้วยกันค่ะ โหระพา ดูนะ จะหมดไหม สิบบาท ถือว่าคุ้มนะคะร้านนี้ อืม สั่งไรเดอร์มา สั่งไลน์แมนมาค่ะ บางร้านนี่คือแบบ หกสิบก็จริงนะ แต่แบบคือน้อยจริงๆนะคะ น้อยแบบ แล้วก็ พี่อีกคนนะคะ ที่ออฟฟิศเนี่ยแหละค่ะ ก็ สั่งแกงเปิด แกงเปิดนี่ถุงใหญ่มาก หกสิบห้าเหมือนกันค่ะ กินได้สองคาบอะ กัดไปก็หล่นไป หอมแดง ก็จะกินหอมแดงไปอย่างนี้เลย หอมแดงนี่ก็ชอบค่ะ <laughs> ฝากเพื่อนๆนะคะ ดูแล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะ จะได้มากินด้วยกันค่ะ โหระพานี่ร้านให้มาเยอะมาก ขอบคุณมากๆค่ะ อืม หอมแดง บางทีใช้มือก็ไม่สะใจนะ ต้องเอาช้อนแบบ สดเลย นี่ค่ะ กินด้วยกันค่ะ อืม เหมือนจะมีรูหนอน กินไปแล้วด้วย อืม ไม่ทันละ นี่ก็หอม มื้อเที่ยงที่ออฟฟิศอะ ใครได้เมนูอะไรกินกันบ้างคะ เม้นมาบอกกันด้วยนะ กินกันที่ออฟฟิศหรือว่าออกไปกินกันที่ร้าน ถ้าเป็นออฟฟิศเราอะค่ะ จะกินกันที่ ออฟฟิศจะสั่งมากินกัน หรือไม่ก็ห่อกันมากินอย่างเงี้ยค่ะ จะไม่ค่อยมีใครออกไปกินข้างนอก ชอบถั่ว อืม มันมีหนอนนะคะ อืม วันนี้อากาศสดใส รู้เลยอะว่ากล้องแบบว่า สีสันใช้ได้ <laughs> มัน ขอแค่มันไม่มัวก็โอเคแล้วค่ะ มาค่ะ คำใหญ่ๆ หวานเลยอะ บางทีก็ไม่รู้จะกินเมนูอะไรนะคะ บางทีก็เบื่อ สงสัย <laughs> กินไม่หมดค่ะ เหลือกลับไปกินบ้านแน่ เห็นไหม คุ้มนะคะ ได้สองคาบเลย เดี๋ยวไปกินตอนเย็นอีก คุ้มมาก อ้าว หล่น ข้าวเหนียวก็ไม่หมดค่ะ เหลือครึ่งหนึ่ง ไปกินตอนเย็น อิ่มแล้วค่ะเพื่อนๆคะ ถ้าไงก็ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ใครกินอะไรบ้างก็เม้นต์มา เขียนคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ